โอเคครับ ในคลิปนี้เราก็จะมาดูกันว่าการเก็บเลเวลในแต่ละ step เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็สำหรับเลเวลหนึ่งนะครับ จนถึงน่าจะสักประมาณ สิบห้า ได้ สิบสี่ สิบห้า น่าจะได้มาเก็บที่หมู่บ้านโยโกฮาม่าครับ ก็จะมี Digimon ร่างทารกหรือไม่ก็พวก เอริกิมอนอะไรเงี้ยครับให้จัดการกันก็สามารถ drop ไข่ได้เหมือนกัน ตรงนี้ก็แนะนำนะครับ ถ้าถึงประมาณเนี่ย สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แล้วค่อยย้าย map ไปหมู่บ้านตะวันตกกันนะครับ เอาละครับ หลังจากที่เก็บเลเวลกันมาถึง สิบสาม สิบสี่ หรือ สิบห้า ครับ ก็ทำการย้าย map นะครับ มายังหมู่บ้านตะวันตก ก็ใน map นี้ครับ จะมีหลายตัวให้เลือกตีกันนะครับ ก็ที่แนะนำก็จะเป็น อิมมอนกับดิกมอนนะครับ ก็ตรงนี้เมื่อตีดิกมอนแล้วเนี่ย เอ่อ เวลาตีไปเรื่อยๆมันจะนับถอยหลังปรากฏบอสขึ้นมานะครับ ก็อาจจะมี บอสให้ขึ้นมาตีทาง ด้านริมของแผนที่นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่แนะนำก็จะเป็นโทเกมอนนะครับ โทเกมอนเนี่ยเรามีโอกาส drop ไข่สีฟ้านะครับ เพื่อจะไปสแกนหาแว่นตาได้ด้วย ก็เดี๋ยว map นี้น่าจะเก็บได้ถึงสักประมาณเลเวลสิบแปดนะครับ น่าจะได้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะย้าย map กันนะครับ เอาละครับ แล้วก็ย้าย map มานะครับ มาที่ map พื้นที่ทุรกันดาร โดย ผ่านจาก map เดิมครับ หมู่บ้านฝั่งตะวันตกมาสอง map นะครับ ก็มาเริ่มที่ map นี้ ก็ตัวที่แนะนำให้ตีครับ ในตรงนี้ก็จะมีโบอาร์มอนนะครับ แล้วก็มีเดวิมอน ที่จะยืนค่อนข้างชิดๆกันนะครับ สติงมอนก็ยังได้นะครับ แต่เซเบิร์ดดามอนนี่อาจจะมีน้อยไปหน่อย อ่า ใน map นี้ก็เก็บได้ถึงเลเวลยี่สิบห้าครับ พอ ยี่สิบห้า แล้วเนี่ยเราก็จะย้าย map กัน หลังจากที่เลเวลยี่สิบห้า นะครับ จะมีอยู่สอง map ให้เพื่อนๆเลือกนะครับ โดย จะมี map หุบเขาแห่งสายลม กับฟาร์ม Digimon แต่ว่าผมจะให้เลือกเป็นฟาร์ม Digimon มากกว่านะครับ เพราะว่า Digimon ใน map เนี่ยมีการ drop item ที่หลากหลายครับ อย่างวอลลุ่มมอนไซมอนก็มีโอกาส drop พวก ชิปเซตออนะครับ แล้วก็ กอสซามอนจะมีโอกาส drop แว่น แล้วก็เคเบลมอนกับเทลมอนเนี่ยจะยืนค่อนข้างใกล้ชิดกันทำให้ง่ายต่อการเก็บเลเวลนะครับ ก็ใน map นี้สามารถเก็บเลเวลถึงประมาณแบบ สามสิบสาม สามสิบสี่ สบายๆ แล้วค่อยย้าย map กันนะครับ เอาละครับ หลังจากที่เลเวลประมาณ สามสิบสาม แล้วเราก็จะย้าย map นะครับ โดยถ้าเกิด เพื่อนๆยังอยากเล่นที่ map ตะวันตกอยู่ก็จะมี map โบราณสถานครับที่เป็น map ต่อจากฟาร์ม Digimon แต่ว่าไม่ค่อยมีคนนิยมมาเก็บเลเวลกันนะครับ สำหรับ map นี้เนื่องจากความห่างของ monster ค่อนข้างเยอะแล้วก็จำนวน monster ค่อนข้างน้อย แล้วก็เก็บเลเวลได้ไม่แตกต่างจาก map ฟาร์มสักเท่าไหร่ แต่ว่าใน map นี้ความน่าสนใจก็คือ การ หารองเท้าครับ รองเท้าแบบสีๆจากการูดามอน หรือ การล่าไข่ จากเมทัลเกมอนนะครับ โดยเป็นไข่อากูมอน เวอร์ชั่นแบบไทจินะครับ ที่จะไม่เหมือนกับ แรปเตอร์วันตัวเริ่มเกม แล้วก็ถ้าเกิดใครจะ ไปเก็บเลเวลเดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งโรงกลั่นน้ำมันกันครับ เกิดมาทางโรงกลั่นน้ำมันครับ ก็จะแนะนำให้มาที่ชั้นสองก่อนนะครับ เพราะว่าชั้นสองเนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือจะมี Digimon เยอะนะครับ แล้วก็การกระจุกตัวเนี่ยค่อนข้างยืนกันใกล้ อ่าแต่ว่าอาจจะหาปาร์ตี้ยากสักหน่อย แล้วก็ความโดดเด่นครับก็คือจะมีแว่นตาให้ล่าด้วยก็คือ drop จากจูเลมอนนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เพื่อนๆน่าจะอยากได้กันคือวีดามอน ถ้าเกิดว่าใครอยากลองล่าไข่วีมอนแต่ว่าเป็นสายของวีดามอนก็ลองดูนะครับ แต่ว่าอีกที่หนึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไหวนะครับ ก็จะแนะนำเป็นโรงกลั่นน้ำมันชั้นสามนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับสำหรับโรงกลั่นน้ำมันชั้นสามนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆมีเลเวลดิจิมอนประมาณแบบสามสิบสามถึงสามสิบห้า ก็จะแนะนำว่าให้มาเก็บกับวิกาลาลามอนก่อนนะครับอ่าถ้าเกิดเลเวลสามสิบห้าขึ้นไปแล้วนะครับ ก็อาจจะมาดูตรงนี้ครับ Neo Devimon อีกทีนึงก็คือไปตรงซาเบลเลโอมอนนะครับ ที่อยู่ทางด้านบนอ่าแต่ว่าถ้าเกิดเลเวลประมาณสี่สิบ สี่สิบเอ็ด ขึ้นไปแล้วเนี่ย เราจะไปตรงอีกที่หนึ่งก็ได้ครับ เดี๋ยวไปดูกันสำหรับเลเวล สี่สิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับ สามารถเลือกมาเก็บเลเวลตรงนี้ได้ คือจะเป็น Dead X Dorugemon นะครับ โดยจุดเด่นของ Dead X Dorugemon ตรงนี้คือจะให้ อี เอ็กซ์ พี ที่สูงกว่า monster ทั่วไปมากๆ แต่ข้อเสียของมันก็มีครับ ก็คือมันจะเกิดใหม่ช้ามาก เนื่องจากเป็น monster สำหรับทำ quest โจเกสนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมีเพื่อนๆที่มาทำ quest โจเกสก็อาจจะต้องเอื้อเฟื้อสถานที่กันนิดนึงนะครับ แล้วตรงนี้ก็สามารถเก็บเลเวลได้สบายๆนะครับ สี่สิบหก จนไปถึง หกสิบ หกสิบห้า ตามที่อยากจะเก็บได้เลย แล้วเดี๋ยวไปดู map ต่อไปที่จะแนะนำกันนะครับสำหรับดิจิมอนที่มีเลเวล หกสิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากเปลี่ยนแนวจากการกำจัด Dead X Dorugremon มาลองสู้ใน Dark Tower ดูบ้างก็ดีเหมือนกันนะครับ โดยใน Dark Tower จุดเด่นของที่นี่คือดิจิมอนที่มีคำว่า Dark นำหน้านะครับ จะเป็นดิจิมอนที่ไม่เก่งมาก ซึ่งเราสามารถใช้ร่างแรกสู้ได้สบายๆ โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนร่างเลย เนื่องจากใน Dark Tower เราเปลี่ยนร่างไม่ได้นะครับ แล้วก็ใน map นี้ยังจะมีไอเทมชิ้นหนึ่งที่ชื่อว่า Accelerator เป็นไอเทมสำคัญที่เพื่อนๆจะต้องมีนะครับสำหรับการเป็นทางผ่านในการแปลงร่าง Burst Mode นะครับ ซึ่ง Digimon Partner ของเราก็ใกล้ที่จะไปทำ Quest Burst Mode ได้แล้วครับ แล้วก็ในแบบนี้ก็น่าจะเก็บได้จนถึงเลเวลประมาณสัก หกสิบห้า น่าจะไหวอยู่นะครับ แล้วก็พอ หกสิบห้า แล้วก็จะ ตลอดนะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถ รับ quest ตั๋วรายวันนะครับ แล้วก็ไปยัง Determinal บี สอง ได้ แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ทำ quest แบบผมเนี่ย ก็จะมีอีกที่หนึ่งมาแนะนำกันครับ อีกที่ที่จะแนะนำนะครับ เราจะต้องไปยัง map หมู่บ้านพายุหิมะนะครับ โดยผ่านทาง Determinal มาคุยกับ เอ็น พี ซี มิกินะครับ โดยจะเสียค่ารถไฟไปหมู่บ้านพายุหิมะครั้งละ สิบ เอ็ม นะครับ เอาละครับ อีกที่หนึ่งจะแนะนำครับ ตรงนี้ก็คือกำแพงน้ำแข็งนิรันดร์นั่นเอง เมื่อเราเดินมาแล้วเนี่ยก็จะสุดทางเลยนะครับ สำหรับแบบนี้จุดเด่นของ map ก็คือ Gizmon เอ ที นะครับ ถ้าเกิดว่าใครเคยดู Digimon Saver ก็น่าจะ จำกันได้ อ่า ก็เป็นหนึ่งตัวที่มีบทบาทใน เรื่องนะครับ สำหรับใน map นี้นะครับ Gizmon เอ ที เนี่ย จุดเด่นของมันเลยเนี่ยคือ เลือดน้อยครับ เอช พี มันน้อยมากประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าๆ แต่ว่าเวลาเราโจมตีเนี่ย อาจจะต้อง skill แรงหน่อยครับ ก็คือ ถ้าเป็น เอฟ สอง ท่าเดียวเนี่ย พลังโจมตีก็จะต้องเกิน สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง รวมกันจะต้องเกิน สองพันสองร้อย เพื่อที่จะให้มันตายในทีเดียว โดยข้อข้อเสียของ Gizmon เอ ที ครับ คือมันตบเราแรงมาก ดอกละหลายร้อยอยู่ ก็ถ้าเกิด แบบนี้ถ้าเกิดใครเล่นได้ก็ แปดสิบ ได้สบายๆครับ จะค่อนข้างเร็วเพราะว่าเลือดมันน้อยเราก็จะฆ่าได้ไวนะครับ โอเค เดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูครับสำหรับ Gizmon เอ ที การต่อสู้ จะเป็นยังไง เรามาดูที่ Digimon ของเราก่อนนะครับ ผมยกตัวอย่างเป็นชายเกมอนละกัน เอฟ หนึ่ง แรง แปดร้อยสามสิบสี่ เอฟ สอง เนี่ยแรงตั้ง สองพันเจ็ดร้อย ซึ่ง สบายๆเลยครับ เดี๋ยวจะเปิดหน้าต่างต่อสู้ขึ้นมาแล้วดูว่าเลือดมัน หนึ่งพันแปดร้อย กว่าๆจริงไหม เราก็ยิง เอฟ สอง ไปเลยครับ ยิงปุ้มเลือดมัน หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด สำหรับ การ เก็บเลเวลตรงนี้ผมว่ามันค่อนข้างเร็วนะ ถ้าเกิดว่าใช้ booster แล้วก็รอจังหวะที่มีคูณอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเก็บได้ค่อนข้างไวจนถึง แปดสิบ ได้เลยสบายๆนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดเป็น Digimon Partner เนี่ย ถ้าเลเวล เจ็ดสิบเอ็ด เราสามารถ ไปรับ quest กับบันโจเลมอนใน map นี้ได้ด้วยนะ แล้วก็ไปทำ quest Burst Mode กัน แต่ว่าเดี๋ยวจะพูดถึงอีกทีในภายหลัง ก็ถ้าเกิดใครจะเก็บเลเวลก็ ผมแนะนำตรงนี้นะ มันค่อนข้างไว แต่ถ้าเกิดว่าใครจะลงไป Determinal บี สอง ก็ไม่ว่ากัน แต่ถ้าเกิดเดี๋ยวลองดูให้มันตบเราหน่อย จะเห็นได้ว่ามันตบเราดอกละเกือบ สี่ร้อย เลยนะ ซึ่งผมว่ามันไม่คุ้มอ่ะ เราตีมันทีเดียวตายดีกว่า ประหยัดกว่าเยอะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ ขอบคุณที่ติดตามการเก็บเลเวลครับ สวัสดีครับ